สวัสดีครับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับในห้อง Bigkukkuk กันอีกเช่นเคยนะในเกม Line Ranger นะ ก็ วันนี้ดูจากหน้าทีมก็น่าจะรู้นะครับว่าเราจะมารีวิวน้อง โคนี่เชียร์ลีดเดอร์นะ ก็ skill หนึ่งนะครับเป็น skill buff วิ่งนะแล้วก็ buff การใช้ skill นะ skill สองเป็นยกเลิกอมตะนะมี damage แล้วก็ลดพลังโจมตีศัตรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถก็จะเป็นละสร้างร่างโคลนนะครับอ่าอันนี้ เขาแจกทางตัวเกมแจกมาให้เราถึง ยี่สิบ ตัวเลยนะ ที่พอจะอัพขึ้นไปเป็นร่างเก้าดาวได้นะ แต่ อ่าอันนี้ผมอัพขึ้นมาเอาห้า ruby เฉยๆนะ อันนี้เราก็ต้องสลับกลับไปเป็นร่างสีฟ้านะ เพื่อเอารางวัลนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเปิดอันนี้กันก่อนเลยดีกว่านะ เออเออเออขอเถอะนะโคนี้โอเค อันนี้ก็ดีนะครับ เดี๋ยวเราไปลองในด่าน อ่าสี่ร้อย สี่ร้อยเท่าไหร่นะ อันนี้ อ๋อสาม สามเก้าหกนะ เดี๋ยวไปลองกันกันเลยดีกว่า อ่า คนที่ตัวฟรีในเดือนนี้มันไม่ได้อยู่ในส่วนของ buff เดือนนะครับ ก็ ออกมาแล้วตัวแรกถ้า buff น่ารักมาก วิ่งไปแล้ว ก็ buff อีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไม่ใส่ skill damage นะ แต่ผมว่าน้องถึกอยู่นะ น้องโดนบอสฟาดไม่ตายนะครับ ก็ ถึกอยู่นะ แต่ยังไม่ใส่ damage เลยนะ buff ไปอีกครั้งนะครับ ก็ตีไปแล้วนะ ก็ลด เออ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่น้องตีชี้แรงมากเลยนะครับ เพราะน้องเป็นสายว่องไวนะ ผมว่าลีกเริ่มต้นใช้ได้อยู่นะ อืม เพราะน้องก็มี skill ทะลุมาตานะครับ แล้วก็มีสร้างร่างโคลนด้วยแบบนี่ออกมาสองตัวเห็นไหม ก็ถือว่าน่ารักมากๆเลยนะ ก็ทีมเราก็ควรจะ มีตัวน่ารักน่ารักไว้ประดับทีมนะ เพื่อแบบความฟินในการเล่นนะครับ ก็ อ่า ผมว่าไม่ได้แย่เลยนะ นี่ได้ชิ้นส่วนพัฒนาด้วย อืม ชึบชึบไหนดูหน่อยสิ โห คนนี้ตัวเก่าเยอะเลย อืม เอาไปเล่นใน พี วี พี มันจะรอดไหมเนี่ย ชึบชึบ ก็จบมาสองนะครับ นี่ เดี๋ยวผมลองเอาไป พี วี พี สักหนึ่งตาดูนะ ว่าแบบน้องจะไหวไหม คนนี้น่าจะได้อยู่นะ อืม ชึบชึบ อ่าวันนี้เราก็มากันแบบเช้าๆเลยนะก็แบบยังตื่นไม่ค่อยดีเลย โอเคกดปล่อยตัวไป ชึบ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  ชึบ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  อ่า เหมือนน้องจะโดนสตันนะจากเอมิเลียนะ ชึบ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  เฮ้ยแต่ผมเห็นน้องยืนอยู่ได้นะ คือน้องถึกอยู่นะ ชึบชึบชึบ อันนี้มันก็เพิ่งรีลีกเลยนะครับก็ทีมตุงตุงเขาก็จะตกมาแถวๆเรากันนะ ชึบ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  เฮ้ยแต่ผมว่าน้องไม่ได้แย่นะแบบยืนไหวในทีมที่เจอบาวล็อกอะไรอย่างเงี้ย ก็ สำหรับตัวฟรีนี่ถือว่าน้องจะ มีชั้นเชิงกว่าหลายๆตัวเลยนะ ที่ตัวเกมแจกมานะครับ ชึบชึบ แล้วก็ตุ้มไปเลยละกันตุ้ม หมดก็กดโล่ไปแล้วนะเราก็จะแช่ไปเลยละกันนะ นี่ผมเห็นน้องเต้นอยู่หลายตัวเลยตอนแรกก็จะเอามาเล่นฮาๆนะเนี่ยแต่ชนะได้เฉยเลย ตู้โห เออ อ่าสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนวันนี้ก็น่าจะได้น้องแม็กกันแล้วนะครับ ก็อย่าลืมปั้นไปรับรางวัลนะ อืม เกียร์ทีมนี้ก็โหดอยู่นะประมาณหนึ่ง อืม อันนี้ไม่ไหวนะ เออเดี๋ยวดู อันนี้เขาใช้ตัวบินนะเราก็จะสู้ ไปเลยนะ อืม เอาอะไรออกดี อืมมอนกับกลเหรอ ตัวกันบิน สกัดกั้น ยูนิตบินนะ ใช้อันนี้ไปเลยแล้วกันนะ ชึบชึบ เฮ้ยเราก็ใช้ทีม นี้ไปก่อนนะ อ่าเราจะไปลองกันในเกมนี้กันนะครับว่า จะรอดไหมนะ ชึบชึบ ก็เอามายากลออกไปเลยนะ ฮิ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  โหเชียร์ลีดเดอร์ตุยเลยโดนอะไรเอ่ย น้อง น้องพี่มารีวิวน้องนะน้อง น้องช่วยแสดงประสิทธิภาพ ให้ท่านผู้ชมเขาดูหน่อยสิน้อง ชึบชึบ ก็ เหมือนว่าเราจะดันเขาได้แล้วนะครับ ชึบชึบ ก็สบายสบายเลย ขบาดไปเลยแล้วกัน ไม่มีมายากลแล้วก็ยังตุงอยู่นะ แล้วก็แช่ไปเลยแล้วกันนะ ชึบชึบ ใครยังเห็นเชียร์ลีดเดอร์อยู่บ้าง เอ้ยเหลืออยู่ตัวหนึ่ง <laughs> เหลืออยู่ตัวหนึ่งเนี่ยนะ ฝั่งนู้นเขาไม่ตัวอะไรจัดการเชียร์ลีดเดอร์เราเนี่ย เดี๋ยวไปแอบดูกันก่อนนะครับ นี่เราก็ตีพี่ ไต้หวันหรือเปล่า หรือจีน อืมไอ้เกียร์เขาตึงอยู่นะ ตึงเลยตึงเลย แต่ว่าไม่ขนามือเรานะครับ เดี๋ยวเรา ไปเล่นกันในเกมสุดท้ายกันเลยละกันนะ ชึบชึบ เดี๋ยวรีหาทีมสู้ได้แป๊บนึง อันนี้ ชื่ออะไรดี เออ <laughs> เขากำลังจะโดนเรากระทืบนะครับ เขามีตัวบินด้วยนะ เมื่อกี้เห็นอลิสบิน ก็ เรามีตัวการบินนะ ก็จัดไปเลยละกันนะครับ ชึบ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  เขาไม่อยู่หลีกนี้ได้ไงเนี่ยเขาโปเหรอ นี่ผมเพิ่งรีมาจากม้าสองเลยนะ แล้วก็แบบเขามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง เอ่ย เอมิเลียเหรอ เอมิเลียมันโดน nerf ไปแล้วนะ ไม่น่าพาเขาไปถึง ระดับนั้นได้นะ ก็ ชึบชึบสำหรับเซลลี่ฟิชเชอร์ที่ผมเพิ่งรีวิวไปนี่น้องก็ ช่วยทีมได้ดีมากๆเลยนะครับ หามาใช้กันนะ หมดเดือนนี้ก็หาไม่ได้แล้วนะจนกว่าทางดูเกมจะเอากลับมาขายใหม่นะครับ ชึบชึบ โอ้โห สำหรับผลประกอบการผมว่าน้องน่ารักมากเลยนะ ใช่ ไม่ได้บอกว่าเก่งอะไรเลย บอกว่าน่ารัก <laughs> เอ้ยแต่น้องก็เก่งอยู่สำหรับ ลีก เบบี้นะ <laughs> เอ้ยมันก็ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่เท่ากับ โอเค นี่ก็เป็นทีม พี วี พี ผมนะ ใครจะก็ไปใช้ก็ได้เลยนะ ถ้ามีตัวเหมือนกันนะครับ ชึบชึบ อืม ทำไมอีกนะ นี่ก็มาในทีมกีฬา เอ้ย เอาน้องไปวิ่งฮาฮาดีกว่า น้องเป็นธาตุน้ำมันก็ น่าจะตุยง่ายอยู่นะ แต่ว่าช่างมันเถอะ ไปแทนโซนิกเลยละกัน ชึบชึบเพราะน้องก็มีบัฟวิ่งนะ ก็ช่วยในด่านนี้ได้เหมือนกันนะคูณสิบไปเลย อ่า นี่เดี๋ยวเราก็จะมานั่งคุยกันนะ พร้อมดู น้องวิ่งไปกันนะครับว่า ช่วงนี้ อ่า อ่า พวกรุ่นพี่เขาก็ จะมีข่าวสาร collabo นะ ก็สามารถไปดูคลิปของ พี่ทีเคกับพี่ลุงยุทธได้นะ ที่เขา ใบ้ collabo นะ แต่ว่าตอนนี้ใบ้กว้างมากแบบ ก็ใบ้รอบหนึ่งอะเนาะ มันก็ต้องใบ้กว้างๆ ไม่งั้นเดี๋ยว คนรู้หมดก็มันก็จะไม่สนุกนะครับ ผมหวังว่าจะเป็นเรื่องที่จี๊ดจ๊าดอยู่นะ หวังว่านะครับ เพราะผมก็ยังไม่รู้นะ อ่า แต่อยากให้แบบ อ่า collabo เจ๋งๆมา เก่งๆมา ทำ skill ดีๆออกมา อยากให้มันมี skill แปลกใหม่บ้างได้แล้วนะครับ เพราะว่า อ่า หลังจากที่ทำลำนำออกมานี่ก็ไม่ได้ทำมานานเลยนะ ทำตัวล่าสุดก็เป็นฮิมาวารินะ ก็ตัว reset ล่าสุดก็จะเป็นบากิ ซึ่งแบบ มันตั้งปีที่แล้วแล้วแบบสี่ห้าเดือนที่แล้วอ่ะ โหแบบทำ skill ใหม่ออกมานี่แล้วนะ แบบเออมาดูคลิปผมก็ได้นะครับ ที่แบบผมทำ skill แบบนรกนรกออกมานะ <laughs> ก็ ฝากด้วยนะครับทางตัวเกม ก็จะเป็นเกียร์รอบหน้าจะเป็นเกียร์ช่องกลางนะ ซึ่งถ้าใครขาดเกียร์ช่องกลางก็สามารถเปิดได้นะ เพราะมันก็จะมีค่าพื้นฐานอยู่นะ อย่างหลบ skill ต้าน skill ลดแร่นะ มันก็จะใช้ได้ดีนะครับ อ่า สำหรับในวันนี้ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปได้นะ กด Subscribe ได้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีนะครับ